อ่าสวัสดีครับผมมาลอง Power Amp ของ Parasound นะครับผมเป็นรุ่น เอ ยี่สิบสาม Plus นะครับนี่นะ ส่วน Preamp ที่ใช้เป็น P T รุ่น Nova ครับนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อ่านี่นะครับ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น เจ บี แอล ครับคู่นี้ฮะ สี่สามหนึ่งหนึ่ง บี นะฮะ อ่าเนี่ยครับอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิด เก้าโมงครึ่งปิด ห้าโมงเย็นร้านทุกวันศุกร์ครับ ครับ นี่นะฮะสวยมากนะครับไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ
望雪落天际，
นี่นะฮะ
令人歌中情。
อ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับเนี่ยฮะนี้ปรับ volume ได้นะครับ
自古红颜多。
นี่นะฮะเดี๋ยว volume นะครับซ้ายขวานะครับ test เลยนะฮะ นี่นะฮะ
英雄话，
อ่ะเดี๋ยวข้างนี้ครับ อ่านี่นะครับ
歌剧人
อ่าเปิดนะครับ
心。
อันนี้ปรับอ่าเป็น unbalance นะครับ unbalance นะฮะมี balance ด้วยเดี๋ยวจะมาลองคลิปหน้านะครับแล้วก็อ่าสามารถอ่าต่อ
谁知明是非少
direct ได้เลยนะครับมี gain volume ในตัวนะครับ
歌声与君情，何日再重提？
นี่นะฮะ อ่านี่นะครับ
君不问曲项向，天下
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผม
皆足以。英雄话。